เย้ เข้าแล้วเข้าไปเย้
เข้าไปแม่
อันนี้ก็ react ใหม่แต่ชุดเดิมแล้วชุด
อันนี้คิดว่าอีกอ่ะ
อันนี้ react อันใหม่
แอสปา
aespa
อ๋ออุ้ย
นี่ทำให้มันมืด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 เอาใหม่เออ
เออมืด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 เออ
นี่ไง
wel เอายังไม่ได้อ่านเลยอะ Welcome to Drama
เออ
ไอ้ก็ชุด Drama โปรดทำตามสี่กฎขนาดดู
อืม
MV นี้อยู่ นอกนั้นก็แปลไม่ได้แล้ว
หนึ่ง look back
ก็ตามจริง
Immediately คืออะไรอ่ะ
immediately back คือดำเหรอ หรือกลับหลังหลัง
Black ไม่ใช่ black ดำต้องมีตัว L อะ
back หลัง when you
มองไปข้างหลัง when you feel
in the dark
Immediately แปลว่าอะไรอ่ะ
In the dark
ข้ามไปเลยปะเราเราไม่ต้องตามกฎมาก็ได้
อ่
เอางี้เอ
Are you
ากดมีไว้แหกอยู่แล้ว
อ
เออ
เออ
ว่าฉันฟัง ฉันฟังเกินร้อยรอบแล้ว ฉันพูดได้เลยว่าฉันฟังเกินร้อยรอบ
Shake your hand
พี่ฟังประมาณสองสามรอบเพลง
แล้ว
นี้
Do not
อ่ะแข่งกันดิ
ฉันฟังมาล้านรอบฟังก่อนที่มันจะเปิดออกมาอีก
แต่ว่า MV ดูประมาณสองรอบ
ถ้าคุณเห็นกระจก
ไม่ได้ให้แปลเขาขิงกันอยู่ว่าฟังมันกี่รอบ
ก็ยังไม่ได้ฟัง
อ่ะ
อ่า
อ่า
เออ นี่ไง
ต้องเป็นดาวเด่นในคลิปนี้นะ เพราะว่า
ใช่
ว้า
สองคนเนี้ยต้องทำหน้าที่แหละ
สอง
อ่ะได้ได
ดูไปสองรอบแล้ว
ให้
เธอ
้
ซูมให้ซับ
react เลยเธอ react
จะจะเพลงแล้วนะ
ยา
เรียกเพื่อฮู
เอา
หุยเหมือนเพลงไอ้นี้เลยอะมาแล้วยังดีมา มาชาของพี่มอสอะ
แรงมาก
อ่ะจริง
มันจะมาอืมอืมแค่เปิดมาก็แลบไอ้นี่แล้วว่ากินขาด
ชอบมากเลิศ
จีเซลเลิศ
เออ
เออลูกสาว
เซลเลิศเลิศขึ้นมาก
อ่า มากับรถ
Savage
ตัวแม่ต้องขับรถไง
เออ
เออ
คือมีคนตัดล้อเอฟจีแล้วชีจอยขับชนนะ
อืม
สาวหมาล่า ชอบฉากนี้มาก
โอ้ยชุดสวยว่ะ
อันนี้สวย ขาวดำ
เออ
ไปตัดผมตรงที่หน้าไหมเลิศนะ
ชอบชอบที่เป็นนักสู้
เออ
เออ
นางฆ่ากันเอง
ดราม่า
ชอบมากฉากนี้
เออ ดาบไม่บาดมือด้วยอะ
เออ
One
one
ชอบอันนี้ สุด
one two three
เดินสับเวอร์
เออ จีเซลเลิศขึ้นมาก
เราเรียนเต้นเรียนเต้นเอาซีแล้ว
ชอบชุดนี้
ชุดเวียดนามแบบเนี้ย รู้ รู้เลยชุดเวียดนาม
ถ้ามันไม่ใช่อ่ะมึง
ใช่ใช่
ฉันรู้สึกถึงความเป็นลาตินอะ
อาจจะชอบแบบเวียดนาม
แต่ชุดเวียดนาม อ๋อเขาเตือนอันนี้เปล่าวะแก คนที่มีโรคเกี่ยวกับความไวแสงอะเกี่ยวกับประสาทตาหรือคนเกี่ยวกับโรคหัวใจเขาดูอะไรที่มันกระแพบกระพริบไม่ได้นะ
อ๋อ
แล้วต้องดูในที่สว่างห้ามดูในที่มืดอย่างนี้ปะ
อ๋อเหรอ
ไม่อันนี้ไม่รู้ไม่รู้
เพราะในความรู้สึกฉันอะเพลงการจังหวะการตัดต่อของเพลงเนี้ย มันแบบปรับปรับปรับ
ไม่ มันคือ no warning ดิ อันนี้มันเป็น
ใช่
สี่เป็นรูเป็นกฎอ่ะ
สีกดอ่ะ
ดูโง่เลยตัดออกหน่อยนะ
ไม่ได้มันไปกับมี
กูอยากเปิดเพลงไอคอนให้มึงดูมากไอ้ที่แบบไอ้เชื่อมเหล็กอะ
แต่ซีนนี้ชอบจังเลยอ่ะ
จริง
อืมอันนี้เลิศมากขอแบบดราม่าค่ะน้อง
อันชอบอันนี้ชอบ
เหมือนหนังเหมือนหนังฝรั่งที่ทำเหมือน
ใหญ่ๆ Sin City
อืม
ขาวดำแล้วก็มีแดงเด่นให้แดง
แล้วก็อันเนี้ยเหมือนหนังฝรั่งที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
อ๋อเอ้ยนึกถึงไอ้
I'm saying
เลิศเลิศเลิศ
นี่ด้วย นึกถึงเพลงของหนึ่งสองเจ็ดอะที่มันเป็นดำเหลืองอะเพลงอะไรวะ อันนี้ดำแดงดำเหลืองบูชลีอะ
แต่ฉันนึกถึงอะไรวะ ไม่ถึงอ่ะนึกไม่ออก
ดราม่า
ว้ายซีนรถพจน์อานนท์เมื่อกี้ ซีนรถพจน์อานนท์ insert
อีกแล้วเหรอ
insert ซีนรถพจน์อานนท์
ดราม่า
ดราม่าดราม่า
ดราม่า
อ๋อ aespa
เป็นไงบ้างคะอ๋อ
เออคนที่ไม่ได้ดูอ่ะ
เออ คนที่ไม่เคยดูยังไง
ดูครั้งแรก
คนที่ไม่เคยดูยัง
เอาสิ
มันรู้สึกแบบดำอ่ะโอ้ย
อ่ะ
จะได้ซีนแล้วนะ เอายังไง
รู้สึกดราม่า
ชอบชอบชอบซีนไหนสุดอะ
เอาชอบทุกคนค่ะ
ชอบซีน
อ่ะ อยู่เกิน
กลัวทัวร์ลงเวอร์
อ่ะชอบซีนไหน
เออชอบซีนไหน
ไม่ได้เล่นหนึ่งซีนเลยอ่ะ ไม่ได้ดู
ชอบอะไรสุดในนี้อะ
อย่าจี้ได้ไหม
นี่จะต้องบอก
อ่ะล็อกก่อนก็ได้อ่ะล็อกก่อนก็ได้
แล้วจะตอบเหมือนเราไม่ได้นะ
ไม่ได้เออ
เราไม่ได้ดูกูเต้นอย่างเดียว
เออ
เต้นอย่างเดียวเลยค่ะ
แบบดราม่าชุบฉับตามเพลงนี้แหละเนอะสนุก
เออ
ถ้าส่วนตัวไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ฉันว่า
ทัวร์จะลงไหมวะ
ฉันชอบฉันอ่ะฉันติ่งอยู่แล้วฉันชอบวงนี้ฉันชอบที่ท่อนท่อนฮุกมันติดหูแล้วก็
อืม อ่าดราม่า
อะไรอะชุดมันดูเลิศขึ้นแล้วจีเซลดูสวยขึ้นมาก
อืมเพราะว่าชุดจากเวียดนามแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
React MV 4EVE บ้างได้ไหมข้างหน้า
ได
ได้ดี้ได้ดูคำปะ
ฉันชอบฉันคุยกับพี่อยู่แล้วฉันชอบเพลงมาก ความที่ beat มันมันมีความแน่น
เออ
แบบหนัก
อ่าอ่าอ่าเพลงนี้ใช่ไหม
อ่า
แต่เสือกมีเสียงแบบติ้ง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 
อ่าอ่าอ่า อ่ะฉันฉันได้
มันเหมือนมัน contrast กันอะแต่มันมันเสือกไปด้วยกัน แล้วก็ฉันว่า
เออ
MV อะเอาอยู่ เพราะว่าโทนสีที่ใช้อะใช้สีน้อย
อ่ะแดงด
อ่าใช่
แล้วสีที่เด่นอะก็ส่งส่งให้แบบแต่ละซีนนั้นมันเด่น
อืม
อืม มันทำให้นึกถึงหนัง Sin City มันมีความดิบขาวดำแล้วมีสีแดงเด่นอะมันนึกถึงหนังค่าสักอย่าง
ำอ๋อ ไม่ใช่นะคะ อันนี้แดง
อ่ะเราชอบฉากต่อสู้ด้วยนะสู้เลิศมากสวย
เบเจนต้า
สุดเลิศ
สังหารเวอร์
อืมเนี่ยไม่ได้ดูถึงขนาดนี้
ดูฉันดูฉันเห็นฉากต่อสู้ ฉันชอบที่เป็นที่มันจัดขึ้นกระแพงแล้วเขียนว่าเป็น Drama
อ่ะใช
จังหวะฟัน
่
ฟันแล้วขึ้นว่าเป็นดราม่า
แล้วเลือดสาด
อ่า
เป็นชื่อเพลง
เห็นด้วย
เออ
ไอฉากขับรถอะเราตีลังกา
พลอานนท์
โอ้
พลอานนท์
โอ้ยมึงเลิกพูดถึงพจน์อานนท์ได้ไหม
หอแต๋วแตก
เอาสักหน่อยสิคะโชว์หน่อย
ดราม่า
ไม่ได้ดูถึงขนาดนี้
ดราม่า
แกเต้นอย่างเดียวเลย
อันที่ปินชอบนะปินให้ซีนเดียว ที่ยืนกันสี่คนบนบนบอร์ดที่เป็นทางโฆษณา แล้วมีป้ายโฆษณา
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ใหญ่ๆ
บิล
อ่า
อ่
แล้วถ้าดราม่าอี
บอร์ด
า
ท่อนหลังจากท่อนจบท่อน bridge ขึ้นดราม่าอย่างเงี้ย
ท้ายๆแล้วปะ
ใช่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 เลิศ
สะบัดผมอะ เป็นแบบเงาดำๆแล้วข้างหลังเป็นดราม่าสีแดงอะอันนั้นนะคือแบบใหญ่มากรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมัน
ซีรีส์
อืม
สวยมันดราม่ามันเล่นแบบดราม่า
เลิศ
มันเล่นเลิศเหมือนแบบพวกครูสอนการแสดงชอบแบบขอแบบดราม่าใหญ่ๆชิดจัดเลยค่ะฟึบ
เออ ขึ้นบิลบอร์ด
มาเลย อันเนี้ย
ฉากไอ้นี่ก็ดีนะที่ที่รถสปอตไลท์รถส่องลงมารถหรือเครื่อง
ดีวะ ซีใน Impact สุด
รถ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 ชน
รถใช่ปะ ที่มันทำเหมือนเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ส่องลงมาอันนั้นก็สวย
ส่งลงมา
อันนี้ทำไมอันนี้อยากรู้ทำไมแบบ MV แบบดนตรีในแนวเนี้ย ถึงต้องแบบมีการขับรถเห็นหลาย MV แล้วอะ
เพราะว่าตัวแม่ชอบขับรถ
มัน fierce ไง เออ
ไม่เพราะเพลงก่อนชีขับยาน
놓지 마라 결속
อีเลยอยากเปลี่ยนบ้างกูขับยานมาหลายปีแล้ว
เหนื่อยเหนื่อย insert นะ
มาอะชีเดบิวต์ด้วยอะไรรถรถใต้ดิ
อ๋
น
เออ
Next Level ชีขับ
อ
ใช่
ยาน
เออ
แล้วอะไรอีกอะ
ก็เลย
Girl ชีขับอะไรอะจะไม่ได้อะ
เกิร์ลมาเล่าเรื่องของพลังแต่ละคนปะ
อันนี้เหรออ่าอ่าวิเคราะห์แล้ว
อ๋ออันนี้มีซีนบู เออ
วิเคราะห์
ชีเลยรู้สึกว่าชีอยากเป็นคนมากเพราะว่า MV นี้ไม่มีอีนาวิสค่
ใช่
ใช่ก็นางอยู่เรียวเวอร์ไง
ะ
ใช่
เอาไม่อยู่อัน
ก็ไม่ถึงกับเร็วขนาดนั้นนะ
อยู่อันนี้อยู่เรียวเบอร์แล้วออกจากกวางยามาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
Now this we love you.
ไม่ค่อยพูดถึง
อ่ะนางรู้จักดาวิดเหรอ
เพราะว่านาวิท we love you ค่ะ
เดี๋ยว
เออ
ไปแล้วค่ะอีนาวิสหลุดแล้วเนาะเขาก็เลยมาขับรถนี่เธอ
อื
ชีเบื่อขับยานขับงูแล้ว
ม อ่
เออ
เยี่ยมมากขับงู
เข้าใจหรือ
า
ขับอะไรวะ
ยังเข้าใจหรือยัง
ชีขี่งูมาก่อน
อย่างนี้นี่เอง
นาคีว่าคิวคุณ
เอาแล้ว
อ่ะถูกไหมล่ะ
อ่
เนี่ย
ถูกถูกถูก
า
ถูกอะไรตลอดเลยนะเรา
การที่แกพูด
อุตส่าห์ให้เขาซูมหน้าเหรอคะ
การที่แกพูด แกเราจะบอกแกแล้วก่อนนั้นเลยฉัน warning อ่ะ ฉันโดนแหกเวอร์แกอยากให้ตัดออก
เราไปพูดเองนี่นะ
แห่กันเองด้วย
ไปพูดตอนที่เพลงมันเล่นอยู่ด้วยนะ
แห่กันเองด้วย
พูดอะไรตอนเพลงเล่นอยู่
หรือว่า
กูจะตัดยังไง
ได
เออใส่ใส่ไปเถอะแล้วพอสุดท้ายก็แหก
้ ใส่ไปเถอะ
จะมามามา
ตัวเอง
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวคนเขาก็เมนเมนเองแหละ
เออ เราเราต้องไม่รู้ให้คนดู
เอ
ดูเอง
รู้
อ
เมนเองนะ
เออ
เข้าใจไหมทุกคน
เออฝากกดติดตามด้วยละกัน
เออ
TikTok ช่อง officeishappy เนอะ
จ้า
ฮะ
แล้วก็
ฮะ
ปิดคลิปเลย แล้วก็ฝากเอาปิดคลิปตรงเนี้ยไปใส่ท้าย
ไม่แต่จริงๆมีอีกเพลงอยากให้ดูอ่ะ
อ่าได้แต่ว่าอันนี้ของของเลเวลไหมเอ้ยไม่ใช่ของตรงนี้ไหม
ไม่ใช่ Stray Kids
อ่าไป cut cut
ดูยัง
ยัง
cut ไป
บินไม่ตามวง
ไป cut ไปไป
คัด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 
ผู้ชาย
cut ไป cut
คัดคัด